ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ผู้คนต่างใช้ความกล้าในการก้าวไปให้ไกลยิ่งขึ้น ยอมเสี่ยงตาย เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป อะไรขับเคลื่อนพวกเขาเพื่อจะไปยังสุดขอบโลก ความกระหายที่จะค้นพบให้มากยิ่งขึ้น การค้นหาบางสิ่งที่ใหญ่ยิ่งกว่า โลกใบนี้เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ คำตอบที่ยังรอคอยการก้าวข้ามขีดจำกัดหรือเหตุผล สำหรับบางคนการค้นหาความลับของโลกใบนี้ ก็คือเหตุผลเดียวในการมีชีวิต
I know, yeah. I know that you miss me. I know that you miss me. I know, I know, I know that you miss me. I know that you miss me. I know that.